บิ่งเขากินข้าวบาดนี้ไปสายแกงหน่อไม้ซื่อๆเขาก็แซ่บก็อยากนำเขา <laughs> บาดนี้โบเอ้ยเขาอันซอยจุแม่นบ่ล่ะ
ค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดมินกามาตามหาคุณยายปันเนาะค่ะเมื่อกี้คุณยายกะบ่สำบายไปพักหนึ่งเพิ่นก็เลยบ่ได้ออกสื่อเนาะค่ะมื้อนี้กะไข้แน่แล้วสิได้มาตามสาสถามสุขภาพว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้กะสิมาฟังคุณยายปันว่าเพิ่นจะฝันดีฝันหมานบ่ในงวดนี้เนาะผู้เพิ่นมีเส้นเนาะผีดึงขาเพิ่นค่ะอยู่ห่มบักคอว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ เอฟ ซี เด้อมื้อนี้ก็ตามหาแนวทางฝาก เอฟ ซี คือเก่าคุณยายปันเพิ่นขยันเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่พร้อมค่ะเพิ่นเฮ็ดเองของเพิ่นเพิ่นขยันเพิ่นอยู่ซื่อๆบ่ได้เพิ่นปลูกผักค่ะก็สิมาตามคุณยายปันเข้าไปในบ้านเนาะค่ะ
มันก็ฝันซื่อๆเนาะ
อาโบถามนะ
ความฝันว่าเจ้าของฝันบ่คิวก็เลยบ่อยากอันนี้
เอายัง
บัดนี้อันบัดนี้คุณยายก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
คุณยายว่าสำบายไปพักหนึ่งเนาะค่ะบ่ได้มาหากัน
เอ้ย บ่สบายหมอก็อั่นกินข้าวกับไข้แน่ค่อยกินอยู่ดอกเดียวนี้
อื
อืมมีไข้ๆจักหน่อยก็เฮ็ดเวียกได้อยู่ดอกแต่ว่าตาพัดมาก็บ่อยู่ซื่อๆดอกลงกินข้าวบ่ได้บ่แซ่บ
ม <laughs> เป็นจั่งใดยาย
<laughs> เขาเอาหยังมาให้กินก็กินบ่ได้
อืม
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืม เอ้าก็กินยาแล้วกินจักว่ายาหยังแน่ต่อยาหยังแน่มันก็เลยไข้ขึ้นมา
ครับ
เอ้ยไปเบิ่งเขากินข้าวบาดนี้ไปสายแกงหน่อไม้ซื่อๆเขาก็แซ่บก็อยากนำเขา
<laughs>
<laughs> บาดนี้โบเอ้ยเขาอันซอยจุแม่นบ่ล่ะ
ยายกินบ่ได้
โอ้ยนี่ก็น่าจะแซ่บเนื้องามๆใช่ล่ะอันเครื่องในมันก็เท่ากันเนาะเขาเฮ็ดแล้วเขาไม่จุแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
อืม
โอ้ยอยากหลายสิตาย
อันกินบ่ได้
กิน บัดนี้กินบ่ได้
เรา เราป่วยเรากินไม่ได้
เรื่องกินไม่กินบ่ได้
เอาไปเปิดใน
อืม
YouTube
ไปเปิดเบิ่งอยากให้มันอยากก็อยากอยู่ดอกแต่ว่าให้กินบ่ได้
อืม โอ
อืม
้
เขาเอามาให้ก็กินบ่ได้บัดมากินข้าวสิไข่แน่มันนี่ลูกแล่นหาซื้อกับข้าวอันใดมันสิแซ่บเขาก็ไปหาซื้อ
อืม
ของป่าของหยังเขาก็ไปพูนฮอดพระรามนครเขาก็ไปทางแถวนี้เขาก็ไป
อืม อืม
หาซื้ออันนั้นอันนี้ไม่แม่กิน <laughs> มาบำรุงเงินนะ
เฮ้ย
มันส้ม
น่าสงสารยายตอนเปิด
เออ
YouTube เบิ่งนี่ล่ะเบิ่งเขากิน
เอ้ยอัน <laughs>
<laughs>
แกงทำไมเขาก็เฮ็ดเป็นเส้นยาวๆเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บเขาก็อยาก
เออ อยากหลายเด้อ
บัดนี้ก็ไปหาของกับของมีเนาะไปเฮ็ดคือเขาก็บ่แซ่บ
เออ
<laughs> เอาไปเฮ็ดคือเขาก็บ่แซ่บบัดนี้อยากซอยจุ มันกินบ่แซ่บบัดไข่แน่มันนี่ร้านไผก็ไปตลาด ยามมื้อแลงเอามาเห็นแม่ยายจุเอามาแล้วก็กินสีได้กินคำได้หลายคำอยู่
ค่ะ อืม
อันเขาว่าแม่ยายเจ้าบ่เอาน้ำปานาติบ่ผิดศีลว่าซั่นดอก <laughs>
<laughs>
บ่เอาดอกผิดศีลว่าซั่นดอกอยากหัวเลย
เออก็คือบ่ได้มาเยี่ยมโดนเนาะค่ะเนาะเพิ่งได้มามื้อนี้เห็นคุณยายแข็งแรงอั่นไปเฮ็ดสวนบ่ค่ะว่างั้น
เออ เออไปเฮ็ดสวนเอาคนไปอ้อยเอาพริก
<laughs> อันคือว่าอั่นฝันอีหยังก็ค่ะว่าบ่เว้าให้ฟังว่าซั่น
บ่ทันเว้าให้เพิ่นได้ฟังดอกย้านเขาบ่เชื่อเจ้าของข้อยว่า
โอ้ ติ
อืมย้านลูกบ่เชื่อฝันอีหยังติ
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
บัดเห็นงูน้อยตัวนึงนอนจ่องงองอยู่หน้าหลวงปู่หั่นน่ะ
โอ้หน้าบ่อพญานาคเฮาเนี่ย
เอออัน
อ๋อ
นอนจ่องงองอยู่งูเขียวตัวบ่ใหญ่ดอกแม่ก็เลยอันก็ว่าตีเอาโลดน่ะเนาะ
ครับ
ก็ตีแม่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดโลดแล้วเนาะ <laughs>
<laughs>
โอ้ยมันตัวน้อยเนาะ
เดี๋ยว ตรงกันได้คุณแม่
ฮะ
ซื้อมาแล้ว
ติ
แม่น
เอามันสิบ่ถึงอีหลีติล่ะ มันตัวน้อยก็ตีเอาเจ็ดหนึ่งโลดแล้วเนาะ
โอ้มันตัวน้อยคันตัวใหญ่เลยค่ะ
มันคันมันตัวใหญ่ก็ใครเนี่ยเพราะว่าสิไปตีเป็นตัวอื่นแน่เนาะมันตัวน้อยนึง
ครับ
อ๋
แหมได้ตีเจ็ด
อืม
อเจ็ดหนึ่งเลย
หนึ่ง ในใจแม่มักเจ็ดหนึ่งกับกับสี่เจ็ดสองอย่างเท่านี้แหละเพราะว่าจะมามาตีเจ้าของเป็นเลขสี่
สี่เจ็ด
อืม
ก็เลยตีว่าสี่เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
อืม อืม
อันจะสิเสียคักหลายล่ะคนแพงฝันบ่คิวมาสองสามงวดหรอกมันมันฝันได้อยู่หรอกแต่ว่าตีบ่ถือซื่อแต่ว่าบัดนี้
ครับ
อ๋อ
มันคือส่งสีตีง่ายๆเลยนะว่า <laughs>
แต่ว่าฝันมาสองสามงวดนี่คือฝันคิวอยู่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าตีบ่เป็น
มันตีบ่ได้อืม อืม
อ๋อก็ซ้ำก็เลยอันยายก็เลยว่ามันบ่คิวเนาะ
เออเลยว่ามันบ่คิว
เอา เอฟ ซี ตีเอาแล้วบาดนี้เห็นงูน้อยอยู่อ่างพญานาค
เอาไปตีเอามันตัวน้อยเนาะ ตัวเขียวๆนอนจังหม่องอยู่เนาะ
จักโตคุณแม่
อ่าง
ตัวเดียวเว้ย
อ่างปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเนี่ยครับ
เออเพิ่นมาอยู่ในอ่างได้ล่ะแม่ไหว้เพิ่นแล้วแม่นบ่
ครับ
อันไหว้แล้วบาดนี้ก็อันเพราะว่าเอาเก้าอี้เอาโต๊ะอันมาห้องเอาผ้าเอาหยังเฮาขึ้นตั้งแล้วก็ไหว้จังซี่นะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพิ่นขึ้นนอนอยู่เทิงฮ้านอันนั้นล่ะ
อืม
เทิงฮ้านไหว้ห้อง
อืม
เป็นดอกก็เลยว่า
โตเดียวเพิ่นบ่ค่ะ
ตัวเดียวตัวนี้น้อยนึงเท่านี้นึงเนาะแม่ก็ว่าตีเป็นเลขหนึ่งรถแล้วก็ตีเป็นอื่นแล้วมันตัวน้อยแม่
ตัวน้อย
อืม
อือ
อืมคืออยู่ค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
สี่หนึ่งเจ็ดแล้วยายยายเป็นผู้หญิง
นะครับ สี่หนึ่งเจ็ด
เออแม่ว่าแม่เป็นแม่ยิ่งแม่ก็เลยตีไปซีซะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่า อันมื้อคืนนี่บอกลูกชายอยู่ดอกบอกลามึงซื้อลอตเตอรี่เป็นบ่ซื้อสี่เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดให้แม่เนี่ย
อืม
ซื้อเป็นก็ย่างเข้าไปเรียกเอาหล่นตัวพนะมันว่า <laughs> เพราะว่ามันสิซื้อบ่เป็นเนาะ
<laughs> เออ
ซื้อเป็นนั่นนะย่างเข้าไปก็ไปเรียกเอาตัวผมจักตัวเลขอยู่พนะมันว่า
เออ
อืม
บ่จัก
<laughs> ลูกก็ได้ก็บอกง่ายง่าย
โอ้ย
ยังบ่ทันได้ซื้อดอกเว้าซื่อๆยังคิดว่าสิลองเบิ่ง
อืม ค่ะ
ให้แม่ก็บ่ได้ซื้อเลขเลยล่ะ
อืม
งวดตะพัดไปอยู่พุ่น บ่ทันได้ซื้อเลข
มื้อนี้ก็ต่างมาเยี่ยมคุณยายล่ะค่ะมื้อนี้
อ่า
ได้ข่าวว่าบ่สำบายบ่ได้มาโดนเนาะ
อืม อืม
กะเทิงอันเป็นเดือนได้เนาะ
เป็นเดือนเลยนะครับนี่
แม่นอยู่เป็นเดือนเป็น
สองเดือนแล้ววะ
ครับเดือนสองเดือนเนาะ
เดือนกว่าแล้วล่ะ อืมกับมันก็อยู่โดนอยู่เนาะแต่ป่วยอยู่หันก็โดนอยู่หามนี่
อืม ค่ะ <laughs> ก็พา เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามคุณยายปันบาง
เฮ็ดเวียกบ่ได้มันก็หุนหวยแต่ละคนเนาะ
ท่านก็คิดฮอดเด้อเนาะค่ะ
ครับ
ที่ไล่ก็ได้อันนี้ยามมื้อเช้าก็ได้ลูกเฮ็ดงอแง
อ่าสิบสี่มื้อเลยว่ะ
ยายปันเคยเฮ็ดเวียกเด้
เออ สิบสี่มื้อเต็มๆ
เคยมาบอกเลข YouTube เด้
อืมคิดฮอด YouTube คิดฮอดอัน เอฟ ซี สันดอกบาทนี้
<laughs> เกี่ยวโลด
เอฟซี ก็คิดฮอดอันคุณยายก็เลยพากันมาทักทายคุณยายฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ
นี่ละให้ลูกให้หลานเกี่ยวโลดหาหาเทียมมันมันมันคิวมันบ่คิวก็จำเป็นตัวเนาะ
ค่ะ อีหยังก็ตีตีเจ็ดหนึ่ง
แม่ตีไปจังนึงเพิ่นว่างูมันตัวน้อยๆ
งูตัวน้อย
ก็ว่าอยู่อ่างปูเนาะก็เลยตีเป็นเจ็ดนะก็เลยว่า
อืม เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่
เอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
สามตัวก็สิเป็นสี่เจ็ดสี่หนึ่งบ่ค่ะ
เอ๊ะแต่สิจังซั่นตัว
ยายเป็นสี่เนาะ
อืม
ยายเป็นเก้าก็ได้เด้อค่ะ
อืมก็บ่แน่แล้วก็แม่ก็จะว่าเจ้าของเป็นนี้เลยว่าเอาสี่มันสิเป็นเก้าก็บอกว่าถึงแล้วหมองหัน
อืม แม่นค่ะ เพราะว่าอันผู้ยายก็เป็น
คันเก้าก็เก้าเจ็ดหนึ่งไปทันตัว
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งอ๋อ
อืมแม่นอยู่
เนาะ
ค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่งนะ
เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็อายุหลายเด้
เออ
ตีเก้าก็ได้เด้อืม
เอออายุก็หลายก็แห้งแล้วเนาะ
แม่นตีเก้าก็ได้เก้าเจ็ด
อืม
เออเก้าเจ็ดหนึ่งโหลด
หนึ่ง กันไว้เนาะค่ะ
อืมโอ้ยแม่แต่นี่แน่ใครเนาะ <laughs> อยากให้ลูกให้หลานถือ
<laughs>
แม่แม่ซื้อแม่ไม่ซื้อก็บ่เกินตัวละอันย่างละตัวดอก
อืม
เป็นหยังเงินหน่อย
อืม
เงินหน่อย
ค่ะอ๋อดึงลอตเตอรี่ไว้จักใบก็ได้รุ่นเนาะยาย
อืม
ค่ะ แต่ว่าหนูดึงไว้สามใบแล้วล่ะ
เตี้ย
หนึ่งเจ็ดหนึ่งบอกโอปอเพิ่
โอ้ย
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
นเพิ่นฝัน
เตี้ย
ค่ะ เพิ่นฝัน
ใคร ผู้ใดฝันเพิ่นฝันว่าจังไดเตี้ย
ค่ะ ก็เลยตรงกับคุณยายก็เลย
อืม บ่
ซื้อไว้ล่ะคืออยู่ค่ะ
อืม
คืออยู่ คือว่าบ่ได้บอกไผเลย
เฮ้ยบ่สอนสู่ผู้ใดฟังจักคนดอกซื่อๆเขาก็สิได้สอนสู่เขาฟังอีหยังน้อยยามมื้อเช้าเขาก็ไปแต่ตีสามพุ่นเนาะ
บอกแค่ <laughs>
อ่า
ตื่นบ่ทันเขา
ทั้งผัวทั้งเมียน่ะ
ไปเบิดทุกคนทั้งลูกชายทั้งหลานชายทั้งแม่เขาก็ไปคนละเที่ย
อืม อืม
ลูกชายข่อยไปตีตีสองครึ่ง
อืม
อืม
แม่บอกอ้อยก็พอบอกอ้อยไปตีสามครึ่ง
อืม
ต่อลงมาก็แม่นบอกอ้อย
ค่ะ อืม
ทยอยไปเรื่อย
เขาเรื่องเขาเรื่องไปเรื่อย
ไปทำงานเนาะ
ๆเออเพราะว่ามันไปเหตุการณ์เหตุงานหาเงินหาทองเนาะเขาบ่หาเขาบ่ได้กิน
ค่ะ เอาขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อค่ะ
เออไปจักสั่นละล่ะความฝันก็ได้ฝันน้อยๆเอาเจาะเท่านั้นล่ะบ่ได้ฝันหลวงฝันหลายดอก
ค่ะ เอาแม่นๆเลยเนาะคุณยาย
อืม
สาม
<laughs>
สามโตเลย
อ่าจ่อยลงหลายได้แล้วเนาะค่ะ
อ่า เอ้ยอย่าจ่อยให้ละเนาะ
ค่ะ
เขาบ่แซ่บก็สิบสี่มื้อ
เอ้ยสิบสี่มื้อจะเป็นอยู่หั่น
<laughs> บ่ได้มาอั่นบอกเลข
กินข้าวก็บ่ได้
เอฟ ซี ล่ะหุนหวยเลยเนาะยาย
อืม อืม
เออ
อันอันช่วงฝันหั่นก็ <coughs> ช่วงช่วงเป็นหั่นก็ฝันอยู่ดิแต่ว่ามันหั้นบ่คิวช่วงนั้น
โอ้ยป่วยเนาะอืม
เออคนป่วยฝันว่าจังไดติ เลี้ยวขึ้นฟ้ามันบ่ฟ้าแจ้งจังปังบัดนี้พระอาทิตย์มันขึ้นมาบ่แม่นบ่แม่นพระจันทร์เด้ขีตะเวนนี่ล่ะขึ้นมามึงเกิงอยู่
อืม
อันบาดนี้มันเป็นเลขอันสิบเก้าอยู่ในอันอันอันพระจันทร์นั่นแหม
อืม
เขาเลยสิมายิงพระยิงอัน เขาเขียนตัวหนังสือไว้โควิดแล้วนะยิงโควิดให้มันตายว่าซั่น
<laughs> เอา
ยิงดังเขาหูตึงจะเห็นนี่เด้
อื
คอยละว่าไม่เลขสิออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าน้องวันนั้น
ม
เอาหกหนึ่ง
เออ
เอามันก็ตัวเดียวกันคุณยาย
ยายก็ฝันแม่นขนาดนั้นนะครับ
คอย
อืม
คอยก็ว่าไม่เลขสิออกอันเก้าหนึ่งแม่นบ่ล่ะมันว่า
ครับ
แม่น
สิบเก้าแม่นบ่ล่ะเขายิงโควิดตายแล้วโตก็ดีใจบ่เนาะ
แม่น ค่ะ
โอ้ยโควิดก็สิตายคนสิบ่ได้เป็นดอกข้อยข้อยละคือว่าไปจังซั่นอยู่
จ้า
ครับ
มันหันหัวขึ้นหัวลงก็เป็นสิบหกได้
หันหัว
บาดนี้เจ้าของก็อันได้ไปหยอดเบิ่งอันสองตัวสิบเก้าแม่หนึ่งเก้าแม่อยู่ในกลางพระจันทร์เลยแหม่
ตัว อื
อืมอัน
มยายบ่หันหัวขึ้นหัวลงเนาะ
โอ้เสียดายนะครับ
อืม
งวดก่อนเนาะ
เสียดายเออ
อืม แต่
เอา
เอางวด
เจ้าของ
เรื่องเราฝันแม่นด้วยกัน
นี้ก็สิคือกันตัวนี้เอา
ฝันแม่น
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
ไหม ค่ะงวดนี้เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเน้นเลยเนาะ
คอยว่ามันอัน
ครับผม
อันนั้นน่ะมันออกอีหยังก่อน
ค่ะนี่คืออ่างพญานาคที่คุณยายปันเพิ่นฝันเห็นเนาะค่ะ เลขของคุณยายปันก็สีเน้นมาเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ กับเจ็ดสี่เนาะสามตัวนี้จะมาสี่เจ็ดโอ้ยบ่แมนเจ็ดสี่หนึ่งตัวค่ะ เอฟ ซี เนาะแอดมินก็ลงหน้าลงหลังเนาะแล้วก็เป็นเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี มักในตัวเลขของคุณยายปันเนาะค่ะก็เป็นแนวทางได้นะคะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นมื้อนี้ก็ต่างว่าเยี่ยม มาถามข่าวแล้วก็ได้ความฝันของเพิ่นมาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะหลังจากที่เพิ่นบ่สบายมาเป็นเดือนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ขอบคุณ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อกดติดตามกด Subscribe กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงที่เขามาติดตามในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ